ยง นะ
ไม่กำลังจะดูเป็นรูปอะไร
ใยแมงมุม
ยงเป็นไงบ้างครับกาแฟลองชิมหรือยังครับอร่อยไหมครับ
กำลังจะดูหน้า
อันนี้แก้วที่สอง ไม่อร่อยเลยกินได้แก้วที่สอง
อ๋อไม่อร่อยเลยแก้วที่สองนะครับ นะอันนี้คือคนทำนะครับอันนี้คือพี่วาแสงนะเป็นคนทำอร่อยมากครับ
อยากเห็นรูป
น้องเจนกินหรือยังครับน้องเจน
กินแล้วค่ะสองแก้วอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยนะครับ ขอเสียงน้องแม็กหน่อยครับเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับเหนื่อยแต่ลองชิมหรือยังครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อย
ต้องบอกว่าอร่อยค่ะ
อร่อย น้องล่าครับน้องล่ากินอะไรครับ
โกโก้ค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยสิคะ
อร่อยสิคะโอ้ คุณแม่ครับคุณแม่กินอะไรครับวันนี้
กินกาแฟ
กาแฟอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ครับแต่แซ่บอีหลีครับ
อะไรนะครับพ่อ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีนะไอ้ เป็นไงบ้างครับคุณแม่ครับกินกาแฟยัง
กินยัง
ยังลองชิมก่อนแม่ อันนี้ถ่ายวิดีโอครับแม่ อย่ามาตลก มาแล้วครับมาถึงคุณบีครับคุณบีเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ กาแฟกินไปแล้วอร่อยไหม
ปลาทูนั่นเหรอ
กาแฟ
เอากาแฟโอ้ย ในทีวีเขาทำ
ครับ ตอนนี้อาจารย์ทองอินกำลังอันนี้อยู่ มันตี ตอนนี้ ก็อันนี้ก็บรรยากาศภายในคริสตจักรนะครับคนเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้